แบม,ม,มือจับมือครับแบมือเลยทำร้องสิจ๊ะส่งเลยทีเดียวให้เพื่อนข้างหลังเอาให้เพื่อนข้างหลังเอาไปไปกินในโต้เลยให้เพื่อนข้างหลังเหรอครับสร้างมาแล้วลับอีกแล้วจับหมดเลยมั้ง เพือข้างหลังนะครับเพื่อนข้างหลังครับอ๋อเฮ้ยใช้เยอะไม่เป็นไรน่อยเดียวครับหน่อยเดียวครับยังอ่ะนี่แม่งรักดีอ่ะโอ้โหตายอันนาตายอันนาตยกมมันละไปไปไปกระจายไปกระจายไปกระจายไปมเอข้างหลังครับไปปล่อยเดียวปล่อยเย ตาอยอั้ยาะน้แล้วโอยนี่ต้องต้องขอย้ําเลยนวดนวดปลามึกเน่ปลามึกแล้วเป็นปลามึกยยดีๆไม่แล้วันี้5ไปตาครับ